สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีสู่ผู้สู่คนครับ ที่รับชมช่องนายหลีน้องกีต้าร์นะพี่น้องนะ มาครับผม มื้อนี้มากินยำเล็บมือนางกับนายหลีครับพี่น้องครับ ตามจริงมื้อนี้ขี่รถไปงานพระเจ้าใหญ่วัดหงส์นี่พี่น้อง ตั้งใจว่าจะไปซื้อแซลมอนครับ มากินแซ่บๆนะครับ เพิ่นบ่ทันได้ตั้งครับ กลับมาก็เลยได้ซื้อเล็บมือนางมาเฮ็ดยำกินนะพี่น้องเนาะ มาครับผม มากินข้าวนำนายหลีครับ แซ่บๆนำกันพี่น้อง บ่ายกว่าแล้วครับ บ่าย 2 แล้วครับ เล็บมือนางแซ่บๆครับผม แซ่บแฮงเนาะ กับผัดไทย ผัดไทยหนึ่งกล่อง
นี่กินอีหยังมา กินไก่ กินเลย หวานเลยนะ ไม่กิน หวาน
ลวกหั่นแต่ละตีนครับ โอ้ มีแต่บักใหญ่ๆพี่น้อง มาลวกคราวเดียวเหลือส่ำนี้แหละครับ วันปลาหมึก ปลาหมึกแค่นะครับ ปลาหมึกเวลาลวกตรงนี้ ลวกแล้วเหลืออยู่ส่ำนี้ 3 นิ้วนี่ครับ ก่อนบ่ทันลวก ว่ามันสิเข้าปากบ่ได้แต่ละโต แต่ละตีน แบบพอลวกก็ปัดๆอยู่ครับ
อันนี้กินหยัง นี่กินไก่ ต้องคืนนี้จะได้แต่แกะเนี่ยมันส่วนทอง ดินกระดอนก็นี่
วันนี้ที่ 29 ครับ ของเริ่มสิหลายครับ เริ่มสิเต็มแล้วครับ
มันกรอบเลย
ใช่ค่ะ แผ่นนั้นน่ะ แผ่นนั้น แสดงว่าคนลืมเลยเนาะ
ลืมจ้ะ
ยามแลงนี่คนหลายแล้วพี่น้อง ว่านก็ได้พาน้องกีต้าร์ไปดิ เล่นเครื่องเล่น
บ่ทันมีละนิดนี่ละมัก
กินเปลี่ยนกันได้เลย กินมากินเป็นถุง
ตามจริงก็บอกให้เจ้าของซื้อแผ่นไหนนั่นเลย มันบ่มีอะนะ เจ้าของแวะซื้อร้านส่งนั่น ฟังเลย
ซื้อเตี๋ย
เอาซื้อเตี๋ยแบบนั้นบ่มีหรอ ห่อละ 20 มีอยู่เด้ กีต้าร์ซื้อให้เขาเบิ่งอยู่
มา
ตามที่ตอนนะ
เออ ไปเอาซื้อมาให้
เขาว่าบักหลานสิเขาเบิ่งอยู่ไหม ถือว่าบ่มีบ่แม่น
บ่อยากกินแซลมอน ขี่รถไปเบิ่งวัด แซลมอนเขาบ่ทันได้ขายพี่น้อง คนกำลังหลาย ยามเว็นคนก็หลายเด้ครับอยู่นี่ ขนาดบ่ทันได้เป็นงานเด้ ว่างานดีนะ วันที่ 1
เขาใส่น้ำปลาแล้วมันคือจางว่ะ แสดงว่าน้ำลวกอันนี้มันออกเลย น้ำลวกปลา น้ำลวกมันออก มันเลยจาง น้ำลวกตีน มันออกหลาย
เล็กมาก
จางอะ
บ่ปานใด
คือว่าไง
ช่วงนี้เด็กน้อยไปเล่นหลาย น้องกีตาร์ไปเล่นต่อกันมาสองสามมื้อแล้วครับ จุดหม่องกีตาร์กินข้าวแลงอะจน
ใช่ปะ
มันไปเล่นเคบับ เอ้ย รถบัม กีตาร์ไปเล่นรถบัมสองมื้อต่อกันแล้วครับ ม่วนเพิ่นหลาย
ชวนหมู่มาเล่นเคยเหรอมึงว่า
เดี๋ยวหาน้ำมัน ถามแม่มันให้เงินกับ
60 บาท ค่ารถบัมต่อรอบ 60 บาทครับ แพง
คนละ คนละเดี๋ยวบาท
แพง
ปีกาย 50 บาท
ถ้าพอขึ้นนำก็ 120 อะ
มาปีนี้ 60 บาท เจ้านี่เพิ่นใหญ่แล้วเด้ เพิ่นเลยบ่กินนำเพิ่นก็ได้
30 40 บาท เออ 50 60 บาท เบิ่งเขาก็ยังดี
กีตาร์ไปเล่นรถบัมเป็นย้อนนั้นเด้ป่ะ เที่ยวงานนาดุล ปีแรก พาเพิ่นเล่นเที่ยวงานนาดุลครับ มีรถบัม ขี่แล้วติดใจ บัดนี้ขอขี่ทุกปี
บ้านเฮามีแต่ปีใดหมอลำดังๆ กับงานบ่ตรงมันสิมี
ไปกับซุมื้อแล้วมื้อไปพระธาตุนาดูน
ถ้างานตรงมันสิบ่มี
เนี่ย
ปีกายน่ะบ่มี
เดี๋ยว
รถบัม ปีกายพวกรถบัม พวกไอ้เรือ พวกอันนั้นบ่มีเด้
แต่ว่าปีนี้อลังการ
ปีนี้ของเล่นหลาย
ปีนี้เป็นตาเที่ยวพี่น้อง หมอลำก็ดี ดีทุกมื้อไหมครับ หมอลำดังเลยพี่น้อง
ของก็ลง
เป็นตาเที่ยว ของก็หลาย ของก็พากันมาแล้วหลายพร้อม พี่ตาไปกินข้าววัดหงส์สองสามมื้อต่อกันแล้ว
ครับ
เดี๋ยวถาม ซื้อในกินในตลาดว่ากินนี่นะหาได้พี่น้อง ต้องไปกินวัดหงส์ เพื่อที่หยัง เพื่อที่เพิ่นจะไปเล่นของเล่น
ตลาด
กาด การผักกาด ก็ถ้ากินกับตำส้มนี่สิมักกินผักกาดดอกครับ
เออ สิมาตามย่างอัวก็เห็นเลย
บ่กินแหม
ต้มแซ่บนะ
ต้มมันหนาเลย มันหนา ไปนอนกับพี่โน่ พอกันนั่นแหละ นั่นมันค่อยยาโจ อันเกิดมาจากต้องอยู่
มาจากเหนือ
มาสองให้มันเฮ็ดเรื่องจบซื่อๆน่ะ จบก็ว่าชอบปี 2 ถึงปี 3 เรียนเฮ็ดงานก็จบปี 3 เฮ็ดได้เงินของปี
ตอนที่ว่าบ่ทันลวก นี่แต่บักใหญ่ๆ เห็นเลยครับ
14,000
บัดลวกไปมายุบเบิด
แต่แฟนเพิ่นบ่มาเลยนะ
แฟนเพิ่นสิไปทหารผลัดแรก
มาบ่
บ่ บ่มา เพิ่นเฮ็ดงานอยู่
สมัครเหรอ
สมัครเอา จับได้เป็น 2 ปี เดี๋ยวจะสมัคร 6 เดือน ไม่ได้สมัคร
6 เดือนเข้าเดือนเนาะ
แม่
2 ปีมันโดนเห็นไหม 6 เดือนเข้าเดือนเนาะ
คือไปเดี๋ยวแม่คือบอกว่ามีแฟนแล้ว แล้วพี่หนูแล้วให้สมัครเอาเลยสิได้เข้า แม่เป็นแม่ผู้ไทย
สำหรับ EP นี้นะพี่น้องเนาะ ขอจบคลิปไปก่อน แต่เบิ่ง EP ต่อไปครับ ว่าตัวนี้ครับ จะได้เมนูใดมาฝากกันตอนเนาะ วันนี้พี่นี่ สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์ให้นายหลีนะพี่น้องได้แต่นี่ ที่มุมนี่ครับ กดเลยครับ